แต่ความจริงก็คือว่าปัญญาต้องเข้าใจหมดจึงละได้คิดดูนะคะสัพพะปริญญาหมายความว่าอะไร ต้องมีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะโดยวิปัสสนาญาณแล้วยังไม่พอ เพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณนะชั่วขณะแล้วแต่จะมีสภาพใดปรากฏ ไม่ใช่ว่า เหมือนอย่างปกติอย่างนี้ที่ไม่ได้รู้ชัดอย่างนั้นนั่นทีละหนึ่งนะคะแต่นี้ตั้งหลายหนึ่งเนี่ยแล้วก็เห็นทีละหนึ่งแล้ว พอไหมเพราะว่าอีกตั้งหลายหนึ่งเนี่ยไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นก็ยังคงมีความเหนียวแน่นของปัญญาที่จะต้องค่อยๆคคลายลงไปนะคะ จาก ที่ได้ประจักษ์แจ้งเนี่ยมาสู่การที่เพราะได้ประจักษ์อย่างนั้นจึงเป็นปัจจัยให้เริ่มเข้าใจแต่ละหนึ่งในชีวิตโดยเลือกไม่ได้ส่องถึงความเป็นอนัตตายิ่งขึ้น และก็รู้ด้วยว่าถ้ายังคงไม่มีการรู้ความจริงอย่างนั้น ขณะนั้นก็อวิชชาใช่ไหมโลภะใช่ไหมอะไรใช่ไหมก็ยังมีกำลังที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะปรากฏตามลักษณะที่เป็นธรรมะ เห็นไหมคะเรารู้แล้วทุกอย่างเป็นธรรมะธรรมะมีหลายลักษณะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปและต้องเป็นในขณะที่กำลังปรากฏไม่เช่นนั้นสิ่งนั้นเกิดแล้วดับแล้วไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของสิ่งนั้นได้เพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ฟังนะคะทั้งหมดเป็นความจริงที่ประจักษ์ค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงว่าอีกนานไกลแค่ไหนตราบเท่าที่นะคะจะค่อยๆหมดความเป็นเราแทนที่จะยิ่งทำด้วยความเป็นเราเห็นไหมคะฝืนหมดกระแสที่เคยเป็นเราไม่ว่าจะมากสักเท่าไหร่ก็ต้องมีความต่อสู้วิริยะความเพียร สัมมาวายโมหรือสัมมาวายามะก็ตามแต่นะคะในภาษาบาลีความเพียรชอบที่จะมีความเข้าใจว่ายังไม่รู้ยังหลงลืมนะคะสิ่งนั้นก็ยังคงปรากฏเป็นสิ่งนั้นแต่ถ้าปรากฏทีละทางได้เนี่ยแล้วค่อยๆมากขึ้นอย่างแม้แต่คำว่าขณะนี้นะคะมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็น เป็นคนหรือเปล่า หรือเป็นเฉพาะเพียงสิ่งนั้นกระทบตา จึงปรากฏเห็นแต่บ่อยมากจนกระทั่งปรากฏเป็นนิมิตรูปร่างสันฐานความจำก็รวดเร็วเหลือเกินทันทีก็จำได้หมดเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลานึกว่าเอ๊ะใครจำได้เลยและทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอย่างชีวิตปกติธรรมดาเนี่ยแต่เป็นธรรมะทั้งหมดเพื่ออะไรคะเพื่อคลายความยึดมั่นซึ่งเหนียวแน่นที่สุดที่มีมาแล้วในสังสารวัฏว่าเป็นเรา จนกระทั่งกว่าธรรมะที่จะปรากฏต่อไปอีกชัดเจนกว่านั้นอีก จนกว่าจะค่อยๆ ถึงด้วยตัวเองนะคะที่เป็นผู้ที่เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ยังคงเป็นเรา เพราะฉะนั้นก็รู้หนทาง ซึ่งหนทางนั้นก็คือรู้แจ้งอริยสัจธรรม ทุกข์ต้องปรากฏละ ยังไม่พอนะคะ ต้องละสมุทัยเหตุที่จะให้เกิดทุกข์คือความต้องการ เพราะเหตุว่าตราบใดยังคงเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็เป็นที่ตั้งของความต้องการ จนกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนั้นอีกต่อไป อย่างเวลาเนี้ยสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอื่นไม่ได้ เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ แค่เนี้ยจำละเป็นคนนั่งอยู่ที่นี่ คืนนี้ก็ยังนึกได้ พรุ่งนี้ก็ยังตามรู้ว่าเออ เมื่อวานนี้เราไปที่นั่นที่นี่ ยังมีความเป็นเราคนนั้นคนนี้อยู่ในห้องนี้อยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เพียงแค่กระทบตาไม่มีอะไร หมดแล้ว เห็นไหมคะ กว่าจะถึงแก่นที่สุดของความจริง ซึ่งสามารถจะประจักษ์จนกระทั่งถึงการเกิดขึ้นและดับไป สิ่งที่ถูกปกปิดไว้ด้วยอวิชชาแสนนาน ถ้ามีการฟังน้อยนะคะ แล้วก็อวิชชามาก ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ต่อไปอีก ยาวต่อไปอีก ไม่รู้อีกเท่าไหร่ พอคิดทีไรก็เพิ่มเข้าไปอีก แต่ละกัป แต่ละกัป คิดดู เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ไม่มีคำสอนใดของคนที่ ไม่รู้และจะมาพูดให้เข้าใจอย่างนี้ได้เลย แต่ต้องเป็นคำจริงซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ทุกขณะที่ได้ฟังขาดสักขณะหนึ่งก็ไม่ได้ ขาดขณะหนึ่งก็ไม่ต่อกันละ ก็เป็นอวิชชาเข้ามาแทรกกันอีกละ เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เห็นคุณ และก็รู้ว่า ถ้าไม่มีโอกาสได้ฟังเลยเนี่ยจะเป็นยังไง ทั้งๆที่มีโอกาสได้ฟังแล้วนะคะ บางครั้งก็ยังถูกโลภะพาไปให้ทำสิ่งที่ผิด จึงมีคำว่าศีลพตะประมาสะ ซึ่งดับได้ด้วยโสตาปฏิมาเห็นไหมคะ ต้องเห็นต้องรู้ตามความเป็นจริงทุกอย่างว่าทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค่อยๆปรากฏว่าเป็นความจริงเมื่อปัญญาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็อดทนอย่างยิ่ง เพราะประโยชน์อย่างยิ่ง มิฉะนั้นก็จะไม่ถึงประโยชน์นั้นเลย